วิดีโอเด้อวิดีโอ
จุดได้บ่แม่
โอ้ยมันล่ม
โอ้
จุดได้บ่
ไปจุดไก่เนาะพี่แม่ จุดได้พี่ก็ได้
เออมาจุดทางหน้านี่ก็ได้
ต่อเทียนมาจะดอก
ลมแห้งอีหลีวะแม่ได้ลงบาง
เอามาได้เอาแม่
เอาออกไปได้ผลกติล่มที่เก่าตัว
เอากระบังคุณแม่ได้ล่ะ
เอาเทียนมาเทียนมา เก่าใจเก่าใจ
ยายจะซื้อใหม่หมดเลย
แม่
ต้องของใหม่ อันของเก่าก็มีแต่ว่าเราก็เอา
ของใหม่
เอาทีหลังเราเอาของใหม่ มาก่อน
ยาป้าตีนะ
ลูกหลานแม่ไม่อยู่ไหวเต้นจะเต้น
ป้าตีนะ
เลิกให้อินเตอร์ย่านคน
เลิกให้อินเตอร์ย่านคน
เออ เลิกให้อินเตอร์ย่านคนให้อินเตอร์ให้คนใดก็อุ้มได้ ดูมันฝังมันฝัง เอา
ไปแม่เนี่ยไปนั่ง บ่อย
บอกไปเนี่ยบอกไปอธิษฐานไปบ่อย
เอาไปจบจะดึงเฮ็ดหยังอีก
อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ให้เจ้าของบ้านรวยรวยรวยถูกหวย
รวย
บ้านมาฟรี
ไอ้เพื่อนเพื่อนเจ้าของบ้านกันรวย
อยู่แล้วรวย
ผู้ใดมามื้อนี้รวยนำกัน
ๆเออผู้ใดมามันนี่รวยน้ำกันหมด
ให้มือบอกรวยนะ
เงียบก่อนเงียบเงียบก่อน เงียบไม่เอาไม่เอา น้องต้องยิ้ม
บ้านกูบ้านข้างหลังไงเหรอวะบ้านงามงาม
ลอตเตอรี่หลังไงก็
แมนบ้านหลังใหญ่มากเลยอ่ะบ้านงามมากเลยอ่ะ
ถูกลอตเตอรี่ก็เอามา
สวยแท้สวยสวยสวยบ้านนี้ยังงามแท้
อยู่เย็นเป็นสุขกับตัวได้มาหอด
เออ
ที่หอดทาง
บ้านสวยแห้งหลังใหญ่ค่ะ
เขาน้ำผลไม้เจ้าย่าง